ครับผมพี่น้องครับ สวัสดีครับ โอ้ น้ำงามๆ ข้าวงามๆ พี่น้อง ครับ สวัสดีครับพี่น้องผม กับบ่าวมีอีสานบ้านข่อยเอง ลุยเดี่ยวมื้อนี้ มายามเบ็ดรอบค่ำ หวังว่าสิได้ บ่พูดพร่ำทำเพลง เหมือนเดิมคือเก่า เลี้ยวเลี้ยวไปต่อเลยพี่น้องผม จากนี้ไปสุดนาพี่เตี้ยเลยเด้อครับเด้อ แล้วก็รอบสา รอบสามันเลิกประมาณจัก 5 เมตรได้อะ เบิ่งว่าเฮาสิหมานสิได้บ่ได้ ไปลุยกันพี่น้องผม กับบ่าวมีลุยเดี่ยว ทีมงานบ่ได้ ทีมงานแต่ละคนนี่มื้อวานน็อกถึงเถียดกันเบิดทุกคนพี่น้อง ไป ใส่ก็ใส่ผู้เดียว ตอนใส่เป็นหยังบ่าวมีจังบ่ยาม ตอนใส่เป็นหยังบ่าวมีจังบ่ถ่ายพี่น้อง เพราะว่ามันคือสิบ่เร้าใจดอกพี่น้อง บ่มักเบิ่ง เบิ่งตอนยามเลยเด้อครับเด้อ ด้วยความสัตย์จริงยืนยันว่าบ่าวมีมาใส่ผู้เดียวพี่น้อง มื้อนี้ เป็นเหยื่อขี้ไก่เดือนครับพี่น้องผม เหยื่อขี้ไก่เดือนเนาะครับเนาะ นี่ครับ เป็นไส้เดือน เอา ไปกัน บ่าวมียามแล้วเสียบแล้วผู้เดียว คันถืกกะดีหมาน คันบ่ถืกกะอย่าว่ากันเด้อพี่น้องเด้อ เพราะว่ามันสิไกลเห็นนำกันนะครับ หมานบ่หมาน ถืกบ่ถืกบ่ว่ากันเนาะพี่น้องเนาะ บ่ถืกเฮาก็มายามรอบสองเอาพี่น้อง เพราะว่าสิเสียบเหยื่อไว้ เดี๋ยวรอบสองเฮาก็มาว่ากันใหม่ เอาเบ็ดอยู่ไสล่ะ เบ็ดอยู่นี่ ย่านร้อนอยู่นั่นล่ะ เพราะว่าบ่าวมีใส่เหยื่อขี้ไก่เดือน หลังแรกพี่น้องผม ร้อน ร้อนอีหลีพี่น้อง เบ็ดก็เป็นเบ็ดใหม่เด้อพี่น้องเด้อ อธิบายก่อนนี่ เป็นเบ็ดใหม่ที่ตาแดงเฮ็ดให้ ให้เอามาประเดิมได้เทิงเบ็ดกบเบ็ดปลาพี่น้อง ลาวว่าคันแนวนี้ใส่ได้เทิงเบ็ดกบเบ็ดปลา แล้ววิธีการยักสไตล์ของลาวคือแนวนี้พี่น้อง นี่ สไตล์การยักของลาวสิมีถ่วงมีขอดมีไดบ่ว่ากันเนาะครับเนาะ เอา มาฉลองเบ็ดใหม่ตาแดง ขออนุญาตเสียบเหยื่อครับ นี่แหละคันผู้เดียวมันสิยากแนวนี้พี่น้องผม เอาไหม เอาไหม บ่แม่น ยามให้เบิดก่อนเสียบเหยื่อเนาะพี่น้องเนาะ ยามเบิดแล้วก็เสียบเหยื่อนำก้นพี่น้องผม ใส่ละเบ็ด อยู่หั่นหลังหนึ่ง โอ้ นี่ ถืกบ่ คันบ่ถืกก็ไปพี่น้องผม บ่ถืกคันแนวนี้ไป เบ็ด อย่างรวดเร็ว เขายังเสียบเหยื่อขึ้นมาพี่น้อง อู้ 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 เย็ดเข้ เบ็ดหลุดลงกอเขาพี่น้อง แล้วก็มุ่นอุ้ยปุ้ย เบ็ดหลุดลงกอเขาพี่น้อง โอ้ย บ่อยู่แนวนี้ บ่อยู่แนวนี้ บ่อยู่ บ่อยู่แนวนี้พี่น้อง โคตรเสียดายอะ เบ็ดลงกอเขาเลยพี่น้องเบิ่งนี่ บ่ได้ไอ้นี่เด้อครับเด้อนี่ อุ้ย อาเอ้ย บ่อยู่เอ้ย เย็ดเข้ เบิ่งพี่น้อง เบิ่งเบ็ดอยู่ในกอเขาเลย แต่ว่าบ่อยู่ มันอีหยังสิถืกพี่น้องว่านี่ โอ้ย อุ้ย เบิ่งเบ็ดบ่าวมี เบ็ดหลุดในกอเขาอะ โอ้ย แต่เสียดาย แต่ว่าตัวอีหยังมากินวะ อุ้ย อยู่พี่น้อง อยู่ อุ้ย อยู่ เย้ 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 เยส เค ว้าว ว้าว เบิ่ง โอ้ย ตัวทอไข่เคียงพี่น้อง เฮ้ย เป็นไปได้จังได๋ บ่าวมีใส่โคตรหมาน <laughs> ว่าแล้วไฮ่สูงๆ มันต้องมีปลาเหยื่อขี้ไก่เดือนใหญ่นะครับเด้อ โอ้ย ตื่นเต้น โคตรตื่นเต้น หลุดแล้วบ่ อุ้ย พี่น้อง เกิดว่าเบ็ดหลุดเบิ่งติล่ะ ตัวใหญ่บ่ ตัวใหญ่เบิ่งเอา เย็ดเข้ เย็ดเข้ พี่น้อง <laughs> โคตรตื่นเต้นอะ <laughs> เบ็ดหลุดลงไปในกอเขาเลย โอ้ย แต่ว่าบ่พีปานใดพี่น้อง นี่ละปลาขนาดปล่อยให้นี่แล้วดินี่ โอ้ โอ้ เย่ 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 <coughs> โอ้ย คันแม่นมันตัวใหญ่โต คันแม่นมันตัวพีเด้อนี่ คือสิปล่อยอยู่บ่พี่น้อง คันแม่นมันตัวพี ตัวนี้สิ คือมีลูกอยู่บ่ ตัวนี้สิกิโลกว่าพี่น้อง เบิ่งหัวกับตัว ตะเลตนแท้วะ เอาจั่งใดดีพี่น้อง เดี๋ยวเฮามาพิจารณากันปล่อยบ่ปล่อยเด้อพี่น้องเด้อ เดี๋ยวเฮามาพิจารณากันปล่อยบ่ปล่อย แต่ว่าเบ็ดหลุดลงไฮ่นาเลย หัวใหญ่ๆ โอ้เย่ <laughs> มันมาหาลูกบ่วะ มันบ่ทันพีแหม โอ้เย่ โอ้ โอ้ สุดจัดพี่น้องผม สองจิตสองใจอะ แต่ว่าก็ต้องเอาไว้ก่อนพี่น้อง คันบ่มีแนวกินเฮาก็ต้องเอาไว้ก่อน <laughs> เดี๋ยวปลดก่อนพี่น้องผม จั่งมาเสียบย้อนหลังพี่น้อง ไป มารอบเช้าใหม่ โอ้ย คันแม่นโตเต็ม คันแม่นบ่จ่อยพี่น้องเอ้ย ตัวนี้โลกว่าพี่น้อง กล้าการันตีเลยว่าโลกว่า เหยื่อขี้ไก่เดือนใหญ่ครับ อันนี้เด้ อันนี้บ่ถืกนี่ อันนี้บ่ถืกพี่น้องนี่ อุ้ย ตัวนี้มัน คันปลาเต็มบ่ามีได้ตัวเดียวพอพี่น้อง โลกว่านี่คือจบเลย อันนี้เด้ อันนี้ก็บ่น่าจะถืก ซื่อๆ อยู่ เฮาสิยามไปเรื่อยๆ แบบนี้ครับ สไตล์บ่าวมีแนวนี้ จริงจัง ถืกบ่ถืกบ่ฮู้อะ คันบ่าวมีฉายเดี่ยว แต่ว่าลงให้พี่น้องเบิ่งแน่นอน ถืกก็ได้บ่ถืกก็ได้ เพราะว่ามีเอฟซีสมาชิกเฮาบอกว่า ลงไปเลย ใส่ธรรมชาติ อุ้ย ของ ของ ของพี่น้องผม 7K อยู่บ่อยู่อีกเรื่องหนึ่ง เหยื่อขี้กะเดือนกินเลิกอยู่ดอกบ่าวมีว่า ของอีกแล้ว ของอีกแล้วพี่น้อง อันนี้หลุดอยู่ดอกนี่ อันนี้หลุด <coughs> แมงหลายพี่น้อง <coughs> โอ้ย แต่เสียดายพี่น้อง หลุด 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 เห็นเชงๆ แต่เก่าเหยื่อขี้กะเดือนคือหลุดยากแท้วะ หลุด หลุดคักหลุดแน่พี่น้องผม เดี๋ยวมาเสียบเหยื่อเนาะพี่น้องเนาะ เอา เพราะว่าถ่ายผู้เดียว ผมบ่มีผู้ถ่ายให้ มันจำเป็นต้องเฮ็ดวิธีนี้ แต่ก็เร้าใจอย่างหนึ่งตรงที่ว่า หลุดหนึ่งถืกหนึ่ง มันเร้าใจหม่องใดติ ของอีกคือกันนี่ ของบ่วะ <coughs> บ่ของ โอ้ย แมงเข้า โอ้ย หลุด บ่ถืก ไปเรื่อยๆ พี่น้องผม แมงเข้าปาก <coughs> ยามเบ็ดรอบค่ำ EP 1 พี่น้อง <coughs> ใส่ละเบ็ด <coughs> หลุดลงไฮ่นาอีกอยู่บ่ โอ้ บ่ถืก บ่ถืกพี่น้อง <coughs> โอ้ย หลังนี้ <coughs> บ่ถืกกะหลอนแน่นอนล่ะพี่น้อง บ่อยู่ ดึงเบ็ดอยู่พี่น้องนี่ หังบ่อยู่นี่ ดึงสายเบ็ดอยู่ เห็นบ่ครับ หังบ่อยู่พี่น้อง คันอยู่มันดิ้นแล้ว ไป โอ้ ของแบบ <coughs> คือหลุดว่า เบ็ดใหม่เด้อครับเด้อ ดวงใหม่ สายใหม่ ของพี่น้องนี่ก็ได้ ของบาดนี่ ลุ้นกัน หยังวะ อุ้ย ได้ลุ้นแน่นอน เยสเค เยสเค คันเบ็ดดึง ดึง ดึงแล้วพี่น้อง ดึงแล้ว บ่าวมีเป็นคนใจเย็นพอ ดึงลงไป ดึงของ ของดึง นี่ นี่ คันขี้ไก่เดือนอยู่นี่ ปลาแน่นอน เห็นบ่นี่ ขี้ไก่เดือนมันไล่มาเทิงคือกบกินนี่ ขี้ไก่เดือนอยู่ทางเทิงสาย มันสิอยู่ไสทอดละตัวปลา เห็นบ่ ดึง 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 เอ๊ะ ปลา ปลา ขาวแว่นๆ พี่น้องผม ปลา อีฮ่า เฮ้ย อีหยังวะ โอ้ย งู บักขี้เตี้ยนี่ละจะไปปิ้งกินบาดนี่ มากินปลากูแม่นบ่มึง เสร็จโจร เดี๋ยวดิ ไหนดิ มึงจะกินเบ็ดกูแม่นบ่ มึงมานี่เลย มานี่เลย มึงบ่รอด อุ้ย กินปลาบ่าวมี เต็มปากเลย กินปลาบ่าวมีเต็มปากเลย พี่น้องเบิ่งเอา แบบนี้มึงต้องเจอ กินปลาบ่าวมีพี่น้อง เอาหลุดฮอดเบ็ดบาดนี่ เออ เอาอยู่พี่น้อง เอาไปปิ้ง เอฟซีที่ขอมา ได้การแล้วเด้อครับเด้อ เอางูไปปิ้ง มันกินปลาบ่าวมี มันต้องเจอ มีพิษบ่นี่ บ่มีดอก น่าจะเป็นงูกินปลา ต้องโดนอ่ะ เจอเฮ็ดกันแบบนี้ เฮ็ดเส้นกันแบบนี้ เอาปลาของกันไปต้องมีบทลงโทษ ปิ้งแซ่บๆ พี่น้องผม ฟ้าวคัก ฟ้าวไปไส ฮะ ฟ้าวไปไส กินปลากูแม่นบ่ คือสิปล่อยบ่พี่น้อง เฮามาหาปลา ปล่อยซะเนาะพี่น้องเนาะ เฮามาหาปลา บ่ได้มาหางูไปกิน ไปต่อ โอ้ย เสียดายปลาเด้ เอาจั่งมาเสียบพี่น้อง มันคาบปลาไปเลยวะ หลังต่อไปพี่น้องผม หลังนี้เด้ กองบ่ อู้ พันกอเขาคือกันพี่น้องผม <laughs> เขาว่าใส่ผู้เดียว บ่เพิ่งผู้อื่นมันก็หมานคือกัน บ่าวมีว่าถืก เหยื่อไส้เดือนใหญ่เสียบไปอีก เฮามายามรอบเช้า นี่พี่น้องผม เป็นจั่งใด๋ครับ ตัวสีบ่าวมีเอาอยู่นะครับเด้อ สวยงามตามท้องเรื่องพี่น้องผม <coughs> พันกอเขา พันกอเขา สวยงามตามท้องเรื่องพี่น้องผม สวยงามตามท้องเรื่องพี่น้องผม โอ้ ปลาขึ้นมาสูงเนาะพี่น้องเนาะ ปลาขึ้นมาสูงพี่น้องผม สุดจัดประหลัดบอก นี่แหละผู้เดียว ถึงไทยถึงไอ้นี่ โอ้ย โอ้ย หลุดแล้วบ่ บ่แม่นหลุดแล้วบ่พี่น้อง ต้องขออนุญาตเลยครับเด้อ ต้องเฮ็ดจังซี่ บ่เฮ็ดจังซี่บ่ได้พี่น้อง อย่าว่ากัน ขออนุญาตปลดแป๊บหนึ่งครับพี่น้องผม สุดจัดประหลัดบอก สองแต้มบักเอฟ เย้ จริงๆ มันต้องมีทีมงานตั๊วพี่น้อง มีทีมงานนำ ตอนนี้บ่มีบ่เป็นหยัง ไปผู้เดียว ลุยเดี่ยวได้ หลังนี้เด้ บ่าวมีหวังปลาไหลเป็นอย่างยิ่ง สิถืกบ่ เสยว่า หลอนคือ บัดหลังหวังผลพี่น้อง หน้าพี่เตี้ยกอเขาใหญ่ๆ แนวนี่ บ่ถืก หลังนี้เด้ หมูบว่า คันหมูบนี่ถืกแน่นอน ถืกบ่ว่าสายเบ็ดคือตึงพี่น้อง สายเบ็ด สายเบ็ดดึงพี่น้องนี่ โอ้ แม่นกับปลาไหลเด้อนี่ โอ้ย น่าสิมีทีมงานมาปลดให้ มาดึงให้เนาะ ผู้เดียวเว้ย บ่ถืก หลุดพี่น้อง หลุดคันแนวนี้ หลุด หลุด โอ้ โอ้ จั่งว่ากันใหม่ ไปต่อ ถืกบ่ โอ้ บ่ถืก บ่ถืกนี่ครับ คันเบ็ดนะครับ คันเบ็ด บ่ถืกเฮาก็ต้องไป เพราะว่ายามเบ็ดกับบ่าวมีต้องยามแนวนี้ อันนี้ถืกบ่ บ่ถืก เฮาต้องไป <coughs> นี่ถืกบ่ อุ้ย ถืกพี่น้องผม แนวนี้ถืก ว่าแล้ว ไฮ่นาอ้ายเตรียมมันต้องดุกใส่งามๆ บ่าวมีว่าปลาดุก <coughs> อุ้ย พี่น้อง พี่น้องเคยเห็นปลาดุกไซส์นี่บ่ พี่น้องเคยเห็นปลาดุกไซส์นี่บ่ <coughs> ไล่กันเข้าไป แชร์กันเข้าไป ส่งต่อให้หมู่เบิ่ง ยามเบ็ดผู้เดียว รอบค่ำ อย่างหมานน่ะ บ่าวมีว่ามีตัวใหญ่ๆ สามแต้ม บ่รวมแต้มที่สี่ที่มันหลุด โคตรหมานพี่น้อง แต้มที่ห้าเป็นงู ส่งต่อให้หมู่เบิ่งนี่เลยพี่น้องเด้อ เลยตนบ่าวมีเนี่ย มาผู้เดียวแล้วครับ มันหมานแนวนี้ ต่อไปก็สิมาผู้เดียว ว้าว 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 บู๊ย บ่เคยเห็นปลาดุกตัวใหญ่ปานนี้จักเทื่อพี่น้อง เดี๋ยวบ่าวมีขออนุญาตปลดเด้อครับเด้อ พันกว่าเขาจังใดอะ ต้องค่อยๆ อ่ะ คันสันหลุด คันหลุดเสียดายเด้นี่ อุ้ย เดี๋ยวถอดเบ็ดซะก่อนพี่น้อง หลุดแล้วบ่พี่น้อง มันผู้เดียวจังซี่แล้ว ย่านหลุดอยู่ตัวนี้ ขึ้นมา ขึ้นมา เย็ดแค่ เฮ้ย มีผู้ใดว่าปลาดุกเลี้ยงอยู่บ่พี่น้องผม มีผู้ใดกล้าว่าปลาดุกเลี้ยงอยู่บ่พี่น้องผม เฮ้ย อยู่เดิ่นดีกว่า ปลอดภัยวะ มีผู้ใดกล้าว่าปลาดุกเลี้ยงอยู่บ่พี่น้องผม อุ้ย เบ็ดตาแดง เบ็ดใหม่ สายใหม่ คันใหม่ ดวงใหม่พี่น้อง จวด <laughs> ปะ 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 กินเลิกบ่ เป็นตาได้ตัดสายอยู่บ่พี่น้อง โอ้ย ย่านได้ตัดสายอยู่เด้อบาด กินเลิกพี่น้องผม เสียดายว่าคันตัดสาย บักเอฟอะ ว้าว เดี๋ยวขออนุญาตปลดครับ ไปเบิ่ง ไปเบิ่งหลังใหม่ต่อไปดีกว่า เอาไว้นี่จังมาเสียบ จังมาเสียบ อู้ มีแต่ตัวใหญ่ๆ บ้าๆ มีอะไรวะ โอ้ พอได้ อยู่นี่อีกสองหลังสามหลังพู้น อันนี้เด้ อันนี้ก็เซยๆ อยู่บาดนี่ โอ้ย ถืก ถืก ได้พี่น้องผม นี่อีกแต้มหนึ่ง อุ้ย โคตรหมานเลย เอาไว้ซะก่อน เดี๋ยวมาปลดเอา ตายแล้วตัวนี้ เยส เบ็ดใหม่เนาะพี่น้องเนาะ มันหมานเป็นธรรมดา อย่าว่ากัน เย็ดเค เอา อยู่นี่บ่มีอีกซั่นบ่ นี่บ่ถืกดอก ซื่อๆ อยู่ ไป ผู้เดียวพี่น้อง ไม่ผู้ถือกล้องให้ ต้องขออภัยหลายๆ ครับ อันนี้เด้ เบ็ดจม เบ็ดจมแปลว่าได้ลุ้น เบ็ดจมแปลว่าได้ลุ้น ตอนใส่บ่ให้เบิ่ง มันโคตรเร้าใจอยู่แล้ว ปลายเบ็ด นี่สาย ดึงบ่ โอ้ย หลุดพี่น้องกันแนวนี่ โอ้ โอ้ เบ็ดจม โอ้ย หัว อีหยังติดอยู่ไสอะ เอามือจกก็ได้ตั๊ว เอ้ย หลุด หลุดพี่น้อง ว้าวเว้ย ว้าวเว้ย คันนี้เด้ ดึง ดึง โอ้ย ถืกพี่น้องผม มีทั้งช่อน ทั้งข่อ ทั้งดุก มีครบพี่น้องผม มื้อนี้เหลียวเห็นแล้วเป็นปลาเข็ง ช่อน ดุก เข็ง เห็นบ่พี่น้อง ผู้เดียวต้องทำใจ ไปพี่น้อง เดี๋ยวเสียบเทียเดียวโลดเนาะครับเนาะ เทิงสิหาปลาบืน เทิงสิหาปลาไหลบืนดีอะ หลังนี้เด้ หลังนี้นิ่งๆ อยู่ บ่มีหยังเกิดขึ้นนี่ ไป ว้าว อุ้ย มันดีว่ะพี่น้อง น่าสิมีเบ็ดจัก 100 หลังเนาะครับเนาะ เฮ้ย เบ็ดเสียอีกแล้ววะ หลุดอีกแล้ววะพี่น้อง เอ้า อยู่นี่หลังหนึ่งบ่แม่นบ่ ไปไสล่ะพี่น้อง บาดเบ็ด เบ็ดข่อยไปไส อู้ ของ ของ เฮ้ย เย็ดแค่ เบ็ดหายหลังหนึ่งบ่พอ เบ็ดหายหลังหนึ่งบ่พอ ของ เบิ่งหลังนี้ อุ้ย ดึงพี่น้อง ดึง โอ้ย ปลาเข็งตัวทอ ตัวทอฝ่ามือนี่พี่น้อง คันแม่นปลาหมอคางดำแล้วมึงเสร็จกู คันปลาหมอคางดำพู้นน่ะ ขี้ไก่เดือนขึ้นมา เห็นบ่ ขี้ไก่เดือนขึ้นมาใส่เบ็ด อยู่เบ็ด ว้าว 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 ดึง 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 ตัวใหญ่มันดึงเบ็ดอยู่แล้ว โอ้ย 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 เนี่ย ตีน้ำคือปลาข่อเลยพี่น้อง สังเกตว่า ตีน้ำคือปลาข่อเลย โคตรดีโคตรได้อะ มา เฮามาปลด แล้วก็อำลาพาจากพี่น้องไปแต่เพียงส่ำนี้ อำลาพาจากพี่น้องไปแต่เพียงส่ำนี้ บ่าวมีขออนุญาตปลด แล้วก็เอาปลา เจอกันรอบเช้าพี่น้องผม จักสิหมานบ่หมานบ่ฮู้ แต่ว่านี่มันโคตรหมานแล้ว ขอบคุณครับ สวัสดีครับ สังเกตนำกัน มีแต่ตัวบักเอฟบ่รวมหลุด เสียบไว้คือเก่า ขอบคุณครับ สวัสดีครับ โอ้ เย่ เย่